สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ O R A CUBE นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมจะมาทำการ UNBOXING Rubik นะครับผมก็กล่องในวันนี้เป็นกล่องที่ผมรอคอยไปอย่างมากนะครับผมและวันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษมากๆสำหรับผมด้วยเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะดูของข้างในก่อนดีกว่านะครับ นี่ครับผมภายในกล่องก็จะมีเอ่อรูบิกที่ห่อ bubble มาจำนวนทั้งหมดสามลูกนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับสามลูกนี้คืออะไรนะครับผมอ่ะอย่างแรกครับต้องขอขอบคุณทางร้าน Candyspeed นะครับที่ส่งสินค้าตัวนี้มาให้นะครับผมก็พวกนี้ครับคือ Rubik Series ใหม่นั่นเองนะครับผมจากทาง Moyu นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะข้างในดูดีกว่านะครับผม อ่ะอย่างแรกนะครับผมเห็นเล็บไม่ต้องแปลกใจนะครับผมก็ไปทำมานะครับผมพร้อมกับน้องหมีนะครับน้อง Care Bear นะครับผมว่าส่วนตัวชอบตุ๊กตาตัวนี้นะครับผมก็น้องน่ารักมากนะครับไม่มีอะไรครับพูดไม่เฉยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับผมก็นี่ครับตัวรูบิกของเราครับคือซีรีส์ใหม่นะครับผมจะเห็นได้ว่าข้างบนเขียนว่า วาย เอส ทรี เอ็ม นะครับผมคือตัวนี้ผมรอคอยเป็นอย่างมากครับกับการที่จะเข้าไทยนะผมก็ตอนนี้ครับ Candyspeed นะน่าจะเป็นร้านแรกๆนะครับในไทยเลยครับที่นำเข้าตัวนี้นะครับผมก็ขอบคุณทางร้านด้วยครับที่ส่งตัวนี้มาให้ครับผมคือผมเห็นตัวนี้ตั้งแต่ตัว prototype นะครับผมที่ออกมาประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาพูดประวัติความเป็นมาก่อนนะครับและอย่างแรกต้องขอบคุณทางร้าน Candyspeed จริงๆนะครับที่ นะครับส่งมาให้เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ดีของผมนะครับเพราะว่าเป็นวันเกิดของผมด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วทางร้านก็ส่งมาให้ตรงกับวันเกิดพอดีเลยนั่นเองนะครับผมเป็นรูบิกที่ผมรอคอยมาอย่างมากด้วยนั่นเองนะครับ ก็ อ่ะตัวนี้ครับ วาย เอส ทรี เอ็ม ครับ วาย เอส ทรี เอ็ม เป็นซีรีส์ใหม่ของจาก Moyu นะครับ วาย เอส นี่คือย่อมาจากชื่อจริงของ cuber คนหนึ่งนะครับผมเป็น cuber ชาวจีนนะครับคือยูเชงดูนั่นเองนะครับผมยูเชงดูนี่คือใครครับก็คือคนที่เล่นรูบิกเร็วที่สุดในโลกแบบซิงเกิลนะครับผมด้วยเวลา สามจุดสี่เจ็ด วินาทีนั่นเองนะครับผมก็เป็น world record ณปัจจุบันนะครับแบบซิงเกิลของเราณเวลานี้นะครับผมก็คือ สามจุดสี่เจ็ด วินาทีนะครับผมก็ทำมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับผมยังไม่มีใครทำลายได้เลยนั่นเองนะครับผมก็คือเล่นเร็วมากๆเลยนะครับผมแล้ว Moyu ก็ให้ยูเชงดูนั่นเองนะครับผมเป็น อ่า คนดีไซน์ออกแบบรูบิกของซีรีส์ วาย เอส ทรี เอ็ม นั่นเองนะครับผมก็ วาย เอส ทรี เอ็ม นี่ก็ยูเชงดูจะเป็นคนดีไซน์นะครับผมร่วมร่วมดีไซน์นะครับกับ Moyu ก็แชมป์โลกของเราร่วมดีไซน์กับ Moyu นะครับ ก็เลยอยากลองเป็นอย่างมากเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่าครับก็มีทั้งหมดสามแบบนะครับผมใน วาย เอส ทรี เอ็ม นี่ก็จะมีแบบ เอ่อ Magnetic ธรรมดานะครับผมที่เป็นเวอร์ชันสปริงกับ Maglev แล้วก็ Ball Core นะครับผมแต่ผมยังไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นอะไรนะครับเพราะว่ากล่องก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรา มาดูกันดีกว่านะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะครับเพราะว่ามันไม่มีภาษาอังกฤษด้านกล่องนะครับให้ผมเดานะครับตัวเล็กเห็นไหมครับตัวอักษรน้อยๆน่าจะเป็น magnetic หรือเปล่านะครับอันนี้น่าจะเป็น maglev ยาวๆขนาดนี้น่าจะเป็น ball core นะครับผมให้ผมเดานะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะจากตัวอักษรเล็กก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ผมคาดหวังว่าจะดีไม่น้อยหน้าจากสองตัวนี้ครับอย่าลืมครับเพิ่งออกตัวเก่ามานะครับผม Super อาร์ เอส ทรี เอ็ม ครับและปัจจุบันนะครับผมใช้ตัวนี้เยอะมากเห็นไหมครับ นี่ครับตัว อาร์ เอส ทรี เอ็ม สองพันยี่สิบ เดี๋ยวผมเสริมแม่เหล็กเข้าไปครับจนโลโก้ลอกหมดแล้วนะครับคือส่วนตัวยังปัจจุบันกำกลับมาใช้เล่นนะครับคือมันดีมากผมว่าตัวนี้จะดีไม่น้อยหน้ากันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ อุ๊บอ๋อทุกคนครับ ด้านข้างมีภาษาอังกฤษครับโอ้โหสุดยอดครับผมไม่เห็นนะครับขออภัยด้วยครับอ่าอย่างน้อยก็เปิดถูกแล้วครับเรามาเปิดที่ตัวรุ่นเล็กก่อนนะครับผม Magnetic นะครับผม โอเคครับเปิดมาแล้วครับด้านในก็จะมีการ์ดนะครับเป็นเป็นรูปของยูเชงดูครับที่เล่นได้ สามจุดสี่เจ็ด วินาทีนะครับผม อ่าด้านในครับก็จะมีรูบิกนะครับผมอยู่ในกล่องพลาสติกนะครับเดี๋ยวเราหยิบออกมาก่อนแล้วกันนะครับ แล้วทางขวาก็จะเป็นพวกคู่มือนะครับผม เดี๋ยวเราดูมั่งครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับรอบนี้ ก็จะมีการ์ดนะครับผมแล้วก็คู่มือต่างๆเหมือนในพวก อาร์ เอส ทรี เอ็ม หรือ Super อาร์ เอส ทรี เอ็ม เลยนะครับผม นี่ครับพวกสกรูพวกไขอะไรนะครับผมปกตินะครับ โอเคครับอ่ะนี่ก็คือตัวรูบิกของ อาร์ เอส ทรี เอ็ม แบบ Magnetic นะครับผมก็ตัวกล่องเป็นแบบพลาสติกแบบใหม่นะครับผมเป็นกล่องพลาสติกแบบใหม่นะครับผม น่าจะเปิด ยังไงเอ่ย อ๋อบีบทั้งสองข้างนะครับผมอ่าออกมาแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับผม ออกมาแล้วครับผม ก็ตัวนี้นะครับตื่นเต้นมากครับเห็น cuber ใครหลายคนได้ลองสัมผัสมาแล้วนะครับก็ในที่สุดมันก็อยู่ในมือผมครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม first turn กันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวรุ่นเริ่มต้นสำหรับ Magnetic นะครับผม ก็สัมผัสแรกนะครับผมรู้สึกได้เลยนะครับว่ารูบิกลูกนี้นี่แห้งมากๆครับแบบ very dry ครับแห้งมากครับ รู้สึกว่าไม่ได้หล่อลื่นมาให้เลยนะครับผมและผิวสัมผัสภายนอกน่าจะเป็นแบบด้านชั่วคราวครับจากการจับรูบิกมาเยอะก็รู้ได้ว่านี่น่าจะเป็นด้านชั่วคราวอย่างแน่นอนนะครับผม น่าเล่นไปเรื่อยๆนะก็จะเงานะครับแต่ผมรู้สึกได้เลยนะครับว่า รูบิกรุ่นนี้นี่เบามากๆครับ มันน้ำหนักเบามากเลยนะครับถ้าเทียบกับ Moyu ด้วยกันนะครับ มันเบามากครับแล้วก็ถึงมันจะแห้งนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันออกแรงน้อยมากนะครับผม แม่เหล็กก็ไม่ได้แรงมากสักทีเดียวนะครับแต่ว่า control ง่ายมากๆนะครับผม ขอดู cutting หน่อยนะครับผม โอ้ cutting โอ้ได้อยู่แล้วครับสี่สิบห้าองศาได้นะครับ แล้วก็ reverse ครับนี่ครับผมได้อยู่ครับอาจจะยังไม่ได้สุดมากนะครับเพราะว่าอย่าลืมครับว่ายังไม่ได้ set up นะครับผมนี่เพิ่งแกะจากกล่องนะครับน้ำยาไม่ใส่นะครับผมแต่นี่ก็คือทำได้ดีมากๆแล้วนะครับผมแล้ว feeling นี่คือแบบว่าดีมากครับโคตรนุ่มนะครับผม นุ่มๆกรอบๆนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ flow กว่า ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างยืดหยุ่นกว่า flow กว่า ตัว อาร์ เอส ทรี เอ็ม สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ อาร์ เอส สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ว่าเรายังผมอยากทำ วี เอส มากครับ ใครอยากเห็นสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผม แต่ยังเทียบไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ อาร์ เอส ที เอ ของผมมันถูกทำการแบบ set up มาเยอะแล้วก็เล่นมาเยอะแล้วครับ มันก็จะดีกว่านะครับผม ใส่น้ำยาแล้ว แต่วันนี้ยังไม่ใส่น้ำยาครับ แต่ผมรู้สึกได้ว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นกว่านะ มันมีความแบบยืดหยุ่นกว่า แบบสามารถบิดได้ flow กว่านะครับผม ที่ผมรู้สึกได้นะเวลานี้นะครับผม แต่ว่าก็มีความกรอบๆที่คล้ายกันอยู่นะครับ น่าจะเพิ่มความยืดหยุ่นเข้าไปนะครับผม แล้วก็การ control ที่ง่ายกว่านะ โอเคครับ นี่คือสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับผม ก็ถือว่าทำมาได้ดีมากๆนะครับผม โอเคครับ มาที่ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปคือนี่ครับผม Maglev นะครับผม Maglev ก็ระบบแม่เหล็กนะครับผมแฮสปริงนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะเลยครับ ก็ผมปกติผมชอบแกะกล่องอย่างนี้นะครับ มันจะได้รักษาง่ายๆนะครับผม ก็แพ็กเกจภายในผมจะข้ามๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับทุกรุ่นนั่นแหละครับผม อ่ะ ขออนุญาตครับ เมื่อกี้ครับ รุ่น Magnetic ครับ ด้านในครับเห็นได้ว่าข้างในครับ ตรงพื้นผิวมันจะเป็นสีขาวนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Maglev นะครับผม อ่ะ แกะเลยนะครับ นี่ครับผมตัว Maglev นะครับ เดี๋ยวขอจับก่อนนะครับ กับตัว Magnetic รู้สึกได้แล้วครับว่า Maglev มีน้ำหนักที่มากกว่านะครับ อ่ะเราเห็นได้ว่านี่ตัว Magnetic นะครับ ด้านในจะเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า Maglev จะเป็นไงครับ อ้าวสีขาวเหมือนกันนะครับผม ไม่เหมือนแบบแบบรุ่น Super อาร์ เอส ที เอ็ม ครับ Super อาร์ เอส ที เอ็ม มันจะต่างกันครับ อย่างสีทองมาก สีม่วงมากอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่น Magnetic กับ Maglev นะครับผม เดี๋ยวเรามา First Turn กันเลยดีกว่าครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นะครับ อย่างแรกเลยครับ โอ้อย่างแรกเลยครับ ผมรู้สึกได้เลยครับว่ามันโคตรไวครับ มันไวมาก speed นะครับ สูงมาก นี่คือยังไม่ทำการใส่น้ำยาอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่คือลูกที่มาจากกล่องแบบแห้งๆเลยนะครับผม คือมันไวมากครับ อันนี้บอกเลยว่าคุมค่อนข้างยากนะครับ ถ้าใช้ลูกนี้ผมรู้สึกว่ามันต้องไป หล่อลื่นนิดนึงครับ แล้วก็ไปทำให้มันช้ากว่านี้หน่อยนะครับผม ให้มันนุ่มกว่านี้ รู้สึกว่ามันเร็วไปหน่อยนะครับผม แต่ผมรู้สึกได้เลยว่าตัว Maglev ตัวนี้นี่ทำมาได้ดีมากๆครับ ผมรู้สึกประทับใจนะครับสำหรับการ Maglev Maglev เปล่าๆนะปกติผมไม่ค่อยถูกกับรูป Maglev นะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะมี lock up แล้ว feeling แข็งๆนะครับแต่ผมรู้สึกว่าลูกนี้นี่ feeling ทำได้ดีมากๆครับ มันไม่ค่อย feeling แบบไม่ค่อยแข็งๆนะครับผมแล้วรู้สึกว่า เนี่ยจับอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันยืดหยุ่นกว่าตัวสปริงนะครับ ไม่รู้ว่ามันแน่นกว่าหรือเปล่าเห็นไหมครับว่าดู Maglev เถอะครับมันอ้าได้เยอะกว่าเยอะเลยนะครับสปริงอ้าได้แค่นี้นะครับผมมันรู้สึกว่ายืดหยุ่นกว่านะครับ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าผมไม่ชอบรูบิกที่มันตึงมากครับ อันนี้รู้สึกชอบนะครับ แต่ว่าเร็วไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันยังคุมไม่ค่อยดีเห็นไหมครับยังติดติดขัดขัดแล้วก็ feeling แข็งแบบแข็งแข็งไม่ได้แข็งมันมันแบบคุมยากอยู่นะครับผมต้องไปปรับเข้าเล็กน้อยครับรู้สึกว่าหลวมไปนิดนึง แล้วก็เร็วไปหน่อยครับ คุมไม่อยู่นะครับตอนนี้ ใครชอบรูบิกแบบเร็วๆ ออกแรงน้อยๆบิดสบายๆครับ ไม่ค่อยมีแรงตึงนะครับ ลูกนี้แหละครับ ยืดหยุ่นมาก ไม่ค่อยมีแรงตึงเลยนะครับ แต่ก็จะเสียงดังสักหน่อยนะครับผม ไม่หน่อยนะครับ เสียงดังมากนะครับผม แต่คือทำได้ดีมากๆ รู้สึกว่าเป็น Maglev ที่พัฒนามาได้มากกว่า Maglev หลายๆรุ่นนะครับผม อ่ะลืมให้ดูครับ ก็ด้านในครับ มันจะเป็นพื้นผิวแบบอะไร dragon อะไรของเขานะครับ คล้ายๆกับ Super อาร์ เอส ที เอ็ม นะครับผม คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าพวกพื้นผิวอะไรต่างๆ น่าจะปรับเปลี่ยนมาเล็กน้อยนะครับผม อ่ะอย่างหนึ่งขออนุญาตเสริมก่อนจะไปที่ตัว Ball Core นะครับ สองตัวนี้นะครับ เออรุ่น วาย เอส ที เอ็ม เนี่ย ขนาดมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ Super อาร์ เอส ทรี เอ็ม นะครับ ซึ่งขนาดมันจะกลับมาที่ ห้าสิบห้าจุดห้ามิลลิเมตรนะครับผม มันจะเล็กกว่า Super อาร์ เอส ที เอ็ม Super อาร์ เอส ที เอ็ม มัน ห้าสิบหก นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าประทับใจนะครับผม เพราะส่วนตัวผมชอบ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับผม มันทำมาได้ดีมากๆนะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบขนาดนี้นะครับ โอเคครับ เรามาที่ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ดีที่สุดสำหรับตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าดีกว่าหรือเปล่า แต่ระดับโลกใช้กันเต็มเลยครับตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มลองกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้ครับ ยังไม่ทันไรครับ เพิ่งวางขายได้ไม่นานนี้ครับผม ระดับโลกใช้กันเต็มแล้วครับ แล้วที่สำคัญครับทำสถิติไว้แล้วนะครับผม ยังไม่ทันจะเริ่มอะไรมากมายนะครับ ลูกนี้ก็โชว์สถิติ top form อย่างดีครับผม ไปดูที่ช่องของลูกกาเรตได้เลยนะครับผม หรือ cuber หลายๆคนเขาก็เริ่มมาใช้ตัวนี้แล้วครับผม ก็อยากรู้นะครับว่ามันจะดีขนาดไหนครับผม มาแล้วครับผม ก็นี่นะครับผม มาแล้วครับตัวที่ flagship high ที่สุดสำหรับ วาย เอส ทรี เอ็ม ครับ วาย เอส ทรี เอ็ม Ball Core นี่เองนะครับผม ก็ผมอยากลองมาเปรียบเทียบกับตัว Super อาร์ เอส มากๆนะครับผม Super อาร์ เอส ที เอ็ม Ball Core นี่มัน คือดีมากๆนะครับผม แต่ว่าผมติดอย่างเดียวคือขนาดมันใหญ่ไปนิดนึงผมไม่รู้ผมไม่รู้ดิว่าคือมันห้าสิบหกมิลก็ขนาดเท่ากับแก้หรืออะไรๆแต่ผมรู้สึกว่ามันดูใหญ่นะครับทำให้ผมแบบไม่ค่อยชอบแค่ตัวนี้นิดนึงครับเลยมาหยิบตัวนี้เยอะ นะครับตัว อาร์ เอส ที เอ็ม สองพันยี่สิบ แต่ผมติดอย่างเดียวคือ มันมี lockup เยอะนิดนึงนะถ้าเทียบกับรูบิกสมัยนี้สำหรับ สองพันยี่สิบสาม ผมรู้สึกว่า ไอ ที เอ็ม มันดีมาก แต่ผมก็ยังใช้บ่อยมากนะปัจจุบันนะไม่รู้มันทำไมถึงหยิบมาบ่อย แต่ว่าติด lockup นิดนึงนะครับผม แต่ว่าตัวนี้ผมอยากรู้ว่ามันจะอัปเกรดแค่ไหนดามามา first turn กันดูเลยดีกว่านะครับ ว้าว ว้าว สุด สุดยอดครับ cutting นี่คือแบบสุดยอด ว้าว โอ้ นี่ขนาดไม่มีน้ำยารูบิกนะครับ โอ้ my god เดี๋ยวนะครับ มันแค่เพิ่ม magnetic core ไม่ใช่หรอครับ แต่ทำไม ผมรู้สึกว่าแม่เหล็กมันตัว magnetic core ไม่เบาแน่ๆครับ ผมรู้สึกได้เลยว่า การจับนี่แบบ มันมันต่างมันต่างกันมากครับ มันต่างมากครับ อันนี้มัน Ball core นี่มันหนักแน่นกว่ามาก ผมรู้สึกได้ว่าเขาใช้แม่เหล็กที่ค่อนข้างแรงนะครับสำหรับตรงแกนกลางนะครับ มันแรงมากเนี่ย มันมันมันหนักแน่นกว่ามากครับ แล้วเวลาที่เราบิดเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยครับว่าแม่เหล็กมันค่อนข้างที่จะมีการดึงเข้าที่พอสมควรครับ แล้วมันหนักแน่นกว่ามากนะครับผม แล้วทำไมแบบ ดู cutting ครับ โอ้โห นี่ไม่มีน้ำยารูบิกครับ ย้ำว่ามันยังไม่ได้หล่อลื่นนะครับ มาจากโรงงานนะครับ สี่สิบห้าองศาแบบ เลยอีกครับ โอ้โห reverse ครับ สุดครับ ไม่มีน้ำย้ำว่าไม่มีน้ำยารูบิกในลูกนี้เลยนะครับผม นี่ครับ แห้งๆมาเลยนะครับผม โอ้โห cutting คือแบบโคตรดีครับ อันนี้ดีมาก แล้วแบบมันล็อกเข้าที่ด้วยครับ คือมั่นคงกว่าเยอะครับ คุมง่ายกว่า Maglev เยอะนะครับ โอ้โห ดูฟังเสียงครับ ทั้งที่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ โอ้โห มั่นคงกว่าเยอะ ทั้งที่ยังมี speed สูงด้วยนะครับผม มั่นคงกว่าเยอะ แล้วก็แรงดีด feeling นี่คือดีมากครับ ผมว่ามีสิทธิ์ได้ new main แน่ๆเลยนะครับผม ก็ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรครับ ชอบเล่นรูบิกกรอบๆนะครับผม ก็หยิบ อาร์ เอส ซี เอ็ม มาเล่นเยอะพอสมควรครับ เล่นเยอะกว่า X-Man Tornado อีกครับผม ก็ยังใช้ X-Man Tornado อยู่บ้างนะครับ แต่ช่วงนี้ติด อาร์ เอส ที เอ็ม นะครับ แล้วตัวนี้ผมรู้สึกว่า โอ้โห ดีกว่าเยอะครับ ผมรู้อย่างแรกเลยครับ ผมรู้สึกว่ามันเบากว่าครับ คือ อาร์ เอส ที เอ็ม ของผมเนี่ย ผมติดแม่เหล็กเสริมเองนะครับผมที่ตรงชิ้นเอ็ดนะครับผม และอันนี้ผมรู้สึกมันเบากว่ากับการติดของ อาร์ เอส ที เอ็ม อยู่นะครับ มันเบากว่าครับ แล้วก็ speed นี่คือดีมาก แล้ว control ง่ายด้วยนะครับผม อันนี้ดีจริงครับทุกคน ถามว่ามันคล้ายกับ Super อาร์ เอส ที เอ็ม ไหมครับ ผมรู้สึกว่า อืม ไม่ไม่เชิงว่าคล้ายนะครับผม ผมรู้สึกว่า อาร์ เอส Super Super แต่ อาร์ เอส ที เอ็ม เนี่ยมัน แม่เหล็กเบากว่านะครับผม แม่เหล็กไม่ได้คลิกเข้าที่นะครับ feeling Super อาร์ เอส ที เอ็ม มันจะเรียบๆนุ่มๆนะครับผม เรียบๆนุ่มๆกว่านะครับผม ตัวนี้มันจะมีความแบบ อาร์ เอส ที เอ็ม สองพันยี่สิบ นะครับผม แต่ว่าจะมีความที่แบบหนักแน่นกว่า และมีความเหมือน feeling แบบแม่เหล็กแรงๆคล้ายๆแกนเหมือน แต่มันไม่ได้มี auto aligning เยอะเหมือนแกนอะไรครับ แต่ว่าเวลาเราบิดเรารู้สึกได้ว่าแม่เหล็กมันทำงานได้ดีกว่าตัวธรรมดามากๆครับ มันมีการแบบการดึงเข้าที่การเพิ่มความหนักแน่นให้ลูกนะครับผม แล้ว speed ที่แบบโคตรสูงนะครับ แล้วก็ยังมีความนุ่ม นี่ครับผมข้างในเป็นสีฟ้านะครับ เป็น ball new ball core นะผมจะไม่เหมือนตัว Super อาร์ เอส ที เอ็ม นะครับผม คือ Super อาร์ เอส ที เอ็ม มันจะเป็นสีทองใช่ไหมแต่ว่าจะมีบางคนที่เป็นล็อตใหม่ได้สีเอ่อสีใสหรือเปล่านะครับผมผมไม่แน่ใจที่เขาบอกว่า ball core มันแต่งง่ายๆครับ อันนี้มันจะอัปเกรดมาจาก Super อาร์ เอส ที เอ็ม นะครับ ตอนที่ผมคาดการณ์ไว้ว่าแม่เหล็กน่าจะแรงขึ้นนะครับ ผมรู้สึกได้เลยมันแรงกว่า พอสมควรครับ มีการคลิกเข้าที่กว่านะครับผม แล้วก็มีแรงแบบแรงดูดเวลาบิดเนี่ยมันค่อนข้างมั่นคงกว่า นั่นเองนะครับผม ก็มาสรุปภาพรวมดีกว่าครับ ก็ยังไม่ได้ลง detail อะไรมากนะครับผมอ่านให้ดูการปรับแต่งคร่าวๆนะครับผมว่ายังใช้ระบบเดิมนะครับผมเป็นระบบเกียร์นะครับ แม่เหล็กก็ไม่สามารถปรับแต่งได้นะครับผม ก็เดี๋ยวมีรีวิวออกมาแน่นอนครับ อันนี้เป็นแค่การ UNBOXING เป็น first impression นะผมก็เป็น new logo ด้วยนะครับผม ก็คือโคตรประทับใจนะครับผมคือเป็นรุ่นที่รอคอยแล้วมันก็สมการรอคอยเป็นอย่างมาก คือมันดีมากๆครับ คือมันอัปเกรดจากรุ่นเก่าๆเนี่ยครับได้ดีมากมากๆนะครับผมรุ่นเก่าๆก็ดีอยู่แล้วแล้วนี่คือแบบมันปรับปรุงในเรื่องที่ cutting lock up หรือความมั่นคงหรืออะไรต่างๆ นี่มันมันทำมาได้ลงตัวไปอย่างมาก และมีให้เลือกถึงหลายแบบครับ ใครชอบนุ่มหน่อยๆนะครับลูกเบาๆ คือ Magnetic นี่ตอบโจทย์เบาหวิวและนี่เบามากนะครับผม หรือใครชอบที่สาย speed นี่ปั่นๆยืดหยุ่นมากๆครับบิดสบายๆ Maglev ครับโอ้โห speed คุณต้องการ ใครชอบที่แบบมีทั้ง speed มั่นคงนุ่มแม่เหล็กที่แรงการเข้าที่นะครับผม ตัวนี้นะครับ Ball Core คือแบบอัปเกรดได้เยอะมากครับ แต่น้ำหนักก็จะขึ้นมาจากพวกนี้หน่อย แต่ก็ไม่รู้สึกว่าหนักอะไรเลยนะครับผม แต่ทำมาได้ดีมากๆนะผมก็ตัวนี้คือแบบประทับใจมากครับ อาจจะเป็น new main ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวขอลองไปปรับตัวไป set up อะไรต่างๆก่อนนั่นเองนะครับผมก็คือส่วนตัวชอบมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปเลยนะครับผมก็ตัว Magnetic เนี่ยมาที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะผมตัว Maglev มาที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ตัว Super เออตัว Ball Core นะครับมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมก็ ราคาถือว่าโอเคมากๆครับผมสำหรับราคานี้นะครับผมแทบไม่ต่างจาก Super อาร์ เอส ที เอ็ม นะครับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะลองและคุ้มค่าที่จะเปลี่ยนครับเพราะว่า Super อาร์ N Super อาร์ เอส ที เอ็ม ก็ดีแล้วผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับผมสำหรับตัวผมเองนะครับก็คุ้มค่าที่จะลองไปอย่างมากก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ description นะผมจากเว็บ Candyspeed นะครับผมครับก็สำหรับการ UNBOXING ในวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผมเดี๋ยวคลิปรีวิวจะออกมาเร็วๆนี้นะครับครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ